อันนี้น่าจะเป็นแม่น้ำเหนืองครับนี่มามาอย่ามอ,องข้างล่างเดินดีๆนะพ่อต้านเดินดีๆดีๆมาค่ะโอ้พ่อต้านหนูจะตกแล้วน <c> ะ <oughs> อ่ะมัอต้นสู้ตาย มองกล้องไม่ต <rain> ้องนั่งไม่ต้องนั Give ่งยืนยืนมาถ่ายรูปกันนะเนาะเอาตรงนั้นแหละอ่ะรงนั้วมาตั้งมองมองกล้องดิมานี่องเนาะมองกล้องหน่อย มองใช่ไหมครับไปไม่ต้องวิ่ง